ราณี return ค่ะ
Comeback เป็นยังไงบ้างแบบทรงพลัง
ค่ะ สำหรับเอ่อห้าสิบสี่ ปี Three Miracles ค่ะ โชว์ปีนี้ก็เป็นเบลคู่กับเจมจินะคะ ก็คือเอ่อจิรานี comeback ค่ะ
อืม
เออเป็นไงคะเสียงกรี๊ดกระหึ่มเลย
ก็กระหึ่มค่ะดีใจค่ะ ความจริงแล้วเอ่อกับเจมเนี่ยเป็นคู่ที่เล่นด้วยกันคือแบบน่าจะนานที่สุดแล้วอะค่ะ ก็คือเป็น สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะได้โคจรกลับมาเจอกันค่ะ
หลายคนบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างที่อ่ะช่วงเวลาไม่ค่อยได้ร่วมงานกันแต่พอกลับมาร่วมงานแล้วคิวเธอจังหวะการกระโดดการเข้าอ่ะเออ้
เคมีมันได
ได้ใช่ไหม
มันยังไงเออมันยังไงมันมันต้องฝึกเยอะไหมหรือว่ามัน
รู้สึกเหมือนกันค่ะ ความจริงแล้วเราซ้อมด้วยกันน่ะ น้อยมากเพราะว่าคิวเราอ่ะไม่ตรงกันก็ได้มาซ้อมกันเมื่อวานแล้วก็แบบเฮ้ยเจมส์พวกเรายังได้อยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
โชว์เป็นเหมือนโชว์สมรรถภาพอะค่ะ <laughs> ว่าแบบเออยังไหวกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีการถามคนคิดโชว์ไหมว่าทำไมคู่เรา movement เยอะที่สุดกว่าคู่อื่น
คือถามค่ะ แต่เขาบอกว่าเขาอยากให้มีอะไรใหม่ ๆ ให้กับคนดู อยากให้เหมือนการเจอกันในครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนกับเออก่อนๆที่อาจจะเคยมีโชว์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะมีการแบบโหนเสาบ้างอุ่มกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
อ่าปีนเก้าอี้
ให้มันดูเหมือนเป็นเขาเรียกว่าละครเวทีอะไรประมาณนั้น
เออเออ แสดงว่ามันแค่มองตามันก็รู้เลยว่าเจมส์จะไปยังไงเบลจะมายังไง
คือเหมือนเราต้องจับจังหวะกันดีมากๆค่ะ เพราะมันก็จะมีจังหวะที่เบลอ่ะมันต้องเทตัวลงไปเลยแล้วเจมส์ก็คือต้องรับให้ทันก็ไว้ใจกันเท่านั้นเลยค่ะ
อ่ายืนยันว่าคือละครที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเป็น comedy แน่นอนเพราะดู
fitting เมื่อไหร่
เป็น
แบบอืม
ใช่ค่ะ comedy แต่เป็น comedy ที่ครบรสค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะชื่อเรื่องก็คือ comedy เลย
ไม่ได้เล่นเป็นเจ้าคุณพี่นะคะ เล่นเป็นอีนางคำดวงค่ะ
ค่ะอ่ะ fitting เมื่อไหร่เร็วๆนี้
fitting เร็วๆนี้แล้วค่ะ ก็ประมาณต้นเดือนหน้าค่ะตื่นเต้นมากๆ
ไอ
เออหลายคนคาดหวังมันมันกดดันออกมาว่าแบบการ comeback ครั้งนี้คู่เรามัน
อ่านบทแล้วไม่กดดันบทสนุก
เออ
ค่ะ พร้อมเล่นมากๆค่ะ
เหมือนทุกคนแบบทั้งเจมเองก็เหมือนเฝ้ารออยากจะไปถ่ายแล้วอะไรอย่าง
เออ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าเหมือนเออเราแค่เราอ่านบทเราเห็นถึงบรรยากาศของการทำงานแล้วแบบมันจะต้องสนุกมากแน่ๆแต่ว่ามันไม่ได้แบบเป็นแค่ตลกหรืออะไรอย่างเดียวมันมีความท้าทายด้วยยิ่งเฉพาะแบบกับบทเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
เงี้ย
อืม
เรื่องที่ท้าทายเรื่องที่ต้องเหมือนฝึกใหม่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร
อืมจากวันนั้นเด็กใหม่ตอนนี้มันเป็นตัวพ่อตัวแม่แล้วมันแบบการแสดงมันจะต้องเชื่อเฉื่อยแค่ไหน
ค่ะ คืออ่าเบลเอาเป็นว่ามันไปตามเหมือนจังหวะของมันแล้วกันค่ะไปเป็นไปตามบทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ได้คันไม่ได้คาดคั้นแต่ว่าคือเราเราเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นมากกว่ากับเมื่อก่อนอย่างเงี้ยอาจจะตีความเก่งขึ้นทำงานได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้มากกว่า
ความ partner กับเจมแบบจากที่แบบจับมือกันดังกันมาตั้งแต่เรื่องแรกจนมาถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เรายังมองหน้ากันว่าแบบเออเราเจอกันมานานแล้วเนาะแบบตอนนั้นแบบโอ้
เออ
สิบแปดยี่สิบต้นๆอย่างเงี้ยจนตอนนี้ค่ะ
อืมเมื่อกี้ได้เจอรูปเรามะในห้องแต่งตัว
ชวนลูกลูก
ได้เจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
รูปเราอ่ะ เออรูปเราเป็นยังไงบ้างหลายคนพอเทียบหน้าคือได้แม่มา
ได้ไหมน้องยิ้มหวานเนาะเออยิ้มหวานแบบเหมือนช่วงบนก็คือเหมือนคุณชายหมอช่วงล่างเหมือนกองแก้วอย่างเงี้
เออ เออ โอ
เออเขาบอ
้
ย
คุณแม่
กว่าเหมือน
รอเชียร์น้องอยู่ละครเรื่องที่
กอแก้ว
เออ
สอง
เอ้ย
คุณแม่กอแก้วคือแบบเห่อลูกมาก
เดือนเมษาค่ะ
คิดว่ามีแววไหมไหม
มีแววไหม
เราจะปังไหม
ลูกต้องปังนะคะ <laughs> เป็นความหวังค่ะ
เออ
เมื่อวานที่เจอได้มีการบอกอะไรน้อง
ฝากฝังลูกยังไงไหม
เสกคาถา
เจมาฝากฝังฝากฝังอะไรจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
ออนเจเป็นคนฝาก
แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองนะคะแล้วก็ทุกๆเรื่องเลยค่ะสำหรับในดวงใจโทรโขง
อ่ะ อย่างอีกอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดที่ไปกับไบร์ทคนก็หวีดขึ้นมาอีกลง
ค่ะ
story
อ๋อค่ะไปงานโวกาล่าค่ะแล้วก็ได้นั่งข้างกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เชียร์ได้ไหมคะคู่เนี้ย
เชียร์ได้ไหมก็ความจริงเชียร์ได้ทุกคู่อยู่แล้วใช่แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะ
อุ้ย
หลายคนค่อนข้างจับตามองเรากับเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเออมีเออ
เออ แบบคู่ ship ใหม่
ก็อาจจะเพราะว่า คนอาจจะชอบมาจากหนังที่เราเล่นด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยค่ะแบบเคมีมันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบเหมือนยังได้เจอกันตามงานอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะคนก็คนก็เหมือนเรียกร้องว่าเออแบบอยากเห็นผลงานต่อไปด้วยกันอีกจังอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนก็อยากเห็นมากกว่าผลงานนะ
โอ้ย
อะไรหรอ
ก็นี่ไงเสิร์ฟรูปคู่ให้แล้ว
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจอมันเขียน
หลายคนเชียร์อยากคนเชียร์อยากให้แบบเออเบลมีความ
มันมันเขียนไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเบลเข้าใจพอ
รักอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ไม่ต้องเบลต้องพูดไงถ้าเบลไม่พูดเบลไม่
ก็รอไปก่อนนะคะ
อ้าว
แล้วทำไมตัดจบมา
แล้วคนคนนี้เขาพอจะเป็นสเปคเป็นความรักครั้งใหม่ได้ไหมคะ
หนุ่มรุ่นน้อง
เออเออ
ยังไม่เคยคิดแบบนั้น อืมค่ะ
อ่ะแต่ถ้าคนจะชิปจะจิ้นอ่ะ
ได้
ก็ได้ก็ได้เลยก็อย่างที่บอกคือแบบเชียร์คู่ไหนก็ได้ค่ะ
แต่ถ้าจริง อ่าแต่ถ้าจริง แต่ถ้าจริง
ค่ะ แต่ถ้าจริงทำไมนะ
ต้องบอกพี่นะ
<laughs> บอกอยู่แล้วบอกอยู่แล้ว ถ้าใช่บอกอยู่แล้วปะ
เขามีไหมเขามีมาแบบว่าเออแยบแยบอะไรอย่างงี้ไหมว่าแบบคนเชียร์เยอะ
ไม่มี ไม่มี feel นั้นเลยจริงๆค่ะ
เหมือนช็อตที่แบบว่าประคองเราลงจากแท่นนี่โหหวีดกัน
เออ
อันนั้นอนาถมากคือเป็น
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราชายฉกรรจ์ที่ลุกก่อน
ไม่ใช่อะไรคือพี่พลอยอ่ะตะโกนมาบอกว่าให้เบลลงเองให้เบลลงเองคือเหมือนแกล้งเบลซึ่งทุกคนอ่ะก็เลยไม่กล้าเข้ามา
อ่าเออ
เออมี
แล้วกับกับก็มองแบบว่าจนใจต้องแบบไปยื่นมือไป
คือเขาก็อยากจะช่วยแต่ว่าแบบเหมือนพี่พลอยพูดอย่างนั้นแบบก็เลยไม่รู้ว่าแบบอุ๊ยพี่พลอยจะคอนเทนต์จะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะมีไบร์ทที่ใจกล้ายื่นแขนมาให้
เฮ้ย
อ่ะไม่งั้นพี่ถามถ้าเราชายฉกรรจ์ไม่ช่วยเหลือเบลล่าจะลงยังไง
ลงยังไง
เบลก็คงจะเอาก้นลงก่อนนะคะแล้วค่อยเอาขาลงตามอย่างเงี้ย
ชุดเรามันไม่เอื้อขนาดนั้นเลยนะ
มันไม่เอื้อค่ะ
อ่ายังก็รอลุ้นต่อไปชิปกันต่อไป
ใช่ ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่